สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จะพาไปแอ่ววัดไทย วัดไทยแหมหม้อแม่นแล้วครับ เป็นงานปีใหม่ดูสิครับว่า วัดนี้จะจัดงานยิ่งใหญ่กว่าวัดเก่าที่จ่าไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือเปล่า เออ ต้องมาดูครับ ชุดพร้อม ชุดพร้อม โอ้โห ชุดพร้อม หมวกพร้อม หมวกพร้อม โอ้ย ต้องให้เขารู้ว่าเราเป็นทหารนะ ต้องไปไหนก็ต้องมีทหาร มา ตามมาครับ
สู้วันนี้ม่วนแหมแล้ววันนี้จ่าปาไปแอ่วแล้วนี่ขอบอกเลยว่าวัดนี้บ่ใจธรรมดาวัดนี้มันสุดยอด มันชื่อว่าวัดพระธาตุดอยสุเทพ เออ เป็นแบรนด์แล้วครับบ่ได้ฟังผิดแล้วครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพได้มาเปิดในอเมริกา แล้ววันนี้จ่าจะปาไปแอ่ว ไปผ่อวัดดอยสุเทพ โอ้แล้วเปิ้นมีงานปีมงปีใหม่ตัวโอ้งานเปิ้นม่วน แล้วมันมีกงมีกาดอยู่หลังวัด โอ้มีคนมาเนี่ยสอของกินป้าธรรมโมสังโฆม่วนวันนี้นะ แล้วก็ยังมีการว่าเดี๋ยวเขาปามาพอละออน ว่าละออนที่มาโตในอเมริกา โอ้มาเฮียนฮู้วัฒนธรรมไทย โอ้วันนี้ขอบอกเลยคลิปนี้มาดูการใช้ชีวิตหมู่ปีน้อง คนเจ้าอ่าคนชาวไทยมาอยู่ในอเมริกาครับโอ้ตยมาครับผม
ทุกท่านครับตอนนี้เรามาอยู่วัดไทยที่ใหญ่ตั้งแต่ที่จ่าไปวัดหลาย ๆ วัดมา ถือว่าวัดนี้ใหญ่ที่สุดเลย ชื่อว่าวัดดอยสุเทพ ตามมา ใหญ่มากครับอ่ะตามมา
มามามาครับ วันนี้ม่วนแน่ๆครับ วันนี้จ่าพามาดูอีกบรรยากาศหนึ่งครับ และวัดนี้ชื่อว่าวัดพระธาตุดอยสุเทพจ่าไม่ได้อยู่เชียงใหม่นะครับจ่าอยู่ชิโนชิโนฮิลรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ อยู่ในอเมริกาใช่แล้วครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพได้มาเปิดสาขาที่ในอเมริกา แล้วก็บอกว่าวัดนี้ใหญ่มากๆจ่าไปวัดไทยก็หลายที่ละ ถือว่าวัดนี้ที่ได้มาเยี่ยมวันนี้ใหญ่มากๆครับ สิ่งที่เราจะเห็นนะครับ ต่อไปนี้ก็จะมีพวกน้องๆนะครับ ได้มาศึกษาเรียนดนตรีไทยและน้องๆที่มาเกิดในอเมริกา หรือว่าอยากจะเรียนภาษาไทย ทุกวันอาทิตย์ก็จะมีการสอนวิชาต่างๆ ให้พวกน้องๆ ไม่ได้ลืมวัฒนธรรมไทย หรือได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยนะครับโอ้บรรยากาศนี้เขาบอกแล้วว่าอบอุ่นมากๆเอ่อเรามาช่วงงานปีใหม่ด้วยครับ ก็มามานั่งดูมานั่งชมกันครับว่าน้องๆเล่นดนตรีไทย เสียงมันจะสุดยอดบะคุยเต้นมากน้อยแค่ไหนอ่ามามาต้องมาฟังกันแล้วครับ
I can't can't get it.
คือในในแบบนี้แบบมีมีตลาดในวัดอะไรเงี้ยโอ้ยสุดยอดอะ เราก็ได้เห็นฝีมือโอ้โหน้องๆนี่เล่นกันแบบมีคุณครูที่สอนให้พวกน้องๆเรียนดนตรีไทย เล่นกันแบบวัฒนธรรมไทยโหจ่าเห็นแบบนี้แล้วก็อุ่นใจนะครับว่าน้องๆมาโตที่นี่หรือมาเกิดที่นี่อย่างน้อยเขาก็ได้ซึมซับวัฒนธรรมไทยและก็ดนตรีไทยและก็ขนบประเพณีต่างๆที่ของเรามีนะครับ ตอนนี้เราก็คงอยู่ในตลาดในวัดมีตลาดนะครับแล้วตรงข้างหลังนี้ก็จะปล่อยให้พี่ๆน้องๆสามารถมาตั้งบูธนะครับบูธขายของขายขนมขายอาหารขายต่างๆและยังมี มีแบบที่นั่งนะมีศาลาแบบโอ้โหเอามากินข้าวมีส้มตำมีผัดไทยอุ้ยของกินนี่สุดยอดบอกกล้วยเตดเลยลำขนาดครับวัดดอยพัดวัดพระธาตุดอยสุเทพนี่ตึงสุดยอด
ใช่
ภาษาจากเขาเรียกว่าโอ้มันคือแต่คือว่าตามมาครับมาดูสิครับว่ามีอะไรในตลาดบ้างมาแซ่บแน่ๆ
ใช่สนามนั่นแหละ
โอเค หกสิบ
ครับผม
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่ง
โอเคคือคือนี่สีเหลืองคือสิบสิบ
ขอบคุณครับ สีเหลืองนี่สีมีมีเลขครับมีเลขข้างหน้า
อ๋อเลขสิบอ๋อโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาไก่ที่หนึ่งค่ะ แล้วก็หมู Thank you You're welcome นี่อะไรอ่ะ ผัดกะเพราอะไรวะ
โรมิดเหรอเอาดิ บัวลอย คือเขาบอกว่าตอนนี้จะมาอยู่ตรงสถานที่ที่ มีหลากหลายเชื้อชาติมากแล้วเขาก็มากินอาหารไทยในวัดเนี่ยมีตลาดนะครับตลาดแล้วก็มีร้านอาหารไทยส้มตำผัดไทยเยอะแยะไปหมดเลย มาเดี๋ยวมาดูกัน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องคือเมื่อกี้จ่าอยู่วัดดอยสุเทพ แล้วก็ภรรยาจ่าก็ได้ นัดกับเพื่อนไว้อีกวัดหนึ่งแล้วตอนนี้เรามาอยู่อีกวัดหนึ่งครับดูสิครับ ในเวลาจ่าขับรถเพียงประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมง จ่าก็มาอยู่อีกวัดหนึ่ง วัดนี้ก็มีความสวยงามของวัดเดี๋ยวมาตามดูนะครับว่า ไม่ไม่ใช่มาตามดูกันมาดูมาดูกันตามมาตามกันดูอ้าวงงแล้วครับ
การที่ได้เป็นคนไทยที่มาอยู่และก็มาโตในอเมริกาตั้งแต่เด็กและอยู่ในอเมริกาเกือบสามสิบปี ทุกครั้งที่ได้มีโอกาสไปวัดไทยร้านอาหารไทยหรือไปเจอธงชาติไทย มันทำให้เราหายคิดถึงประเทศไทย วันนี้จ่าก็พาหลายๆท่านที่กำลังดูและชมอยู่นะครับมาดูบรรยากาศ ชุมชนคนไทยในอเมริกาว่าเราก็ทำทุกอย่างให้ใกล้เคียงที่สุดอย่างเช่นวันปีใหม่ปีใหม่ไทยปีใหม่อเมริกาวันสำคัญต่างๆที่ประเทศไทยตามวัดไทยเหล่านี้แหละครับก็จะจัดงานทุกๆงาน ให้ใกล้เคียงให้กับชุมชนคนไทยในอเมริกามีโอกาส ได้เข้าร่วมงานต่างๆถึงแม้จะไม่ได้อยู่ในดินแดนไทยแต่เราก็อยู่ในเขตที่มีคำพูดภาษาไทยธงชาติไทยวัฒนธรรมไทยๆและก็ยังที่เราเห็นกันวันนี้ก็มีน้องๆที่เล่นดนตรีไทยรวมบวกกับหลายๆท่านที่ใส่ชุดไทยและถ้าใครเห็นชุดจ่าจ่าก็ใส่หม้อห้อม Pimp Out Status ของ อ่าจ่าเสื้อหม้อห้อมภาคชาวเหนือนะครับ วันนี้จ่าก็ขอปิดคลิปเท่านี้แต่ท้ายคลิปขอบอกเลยว่าถ้าใครอยากจะดูต่อนะครับก็จะมีการทอดกฐิน เป็นประสบการณ์ที่จ่าห่างเหินมานานครับแล้วจ่าก็ไปนั่งเฝ้าดูแล้วก็เอาเอาบุญมาฝากทุกท่านด้วยนะครับยังไงก็ดูให้จบคลิปได้จะได้ดูอีกมุมมองอีกมุมหนึ่งของชุมชนคนไทยในอเมริกาครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้จ่าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูบรรยากาศกับชีวิตคนไทยในอเมริกาสวัสดีครับผม
เอาติดพุ่มก่อนนะใจเย็นๆนะ เดี๋ยวขออีกสักสองร้อย
นั่งประจำที่แล้ว ญาติโยมที่มีความศรัทธาจะประสงค์ร่วม ในการถวายผ้าป่าแก่วัดภูริทัตตวนาราม ก็สามารถเข้าร่วมได้ หลังจากการถวายผ้าป่าแล้ว เราก็จะทำพิธีรดน้ำ ภาระกับพระเถระที่ท่านยังคงดำรงธาตุขันธ์อยู่ เริ่มทำพิธีการถวายผ้าป่ากัน ดังนั้นท่านใดที่ ยัง ไม่ สามารถ มาได้ก็กรุณารีบเดินทางนิดนึง เพราะเมื่อทุกอย่างดำเนินไปแล้วเราก็อยากให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความราบรื่น ตอนนี้พระเถรานุเถระก็ ขึ้นนั่งบนเก้าอี้ กัน เกือบครบหมดทุกรูปแล้ว